สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอะไรเอ่ย
ผม สัมฤทธิ์เกตโก้ครับ
คุณสัมฤทธิ์นามสกุล
เกตโก้ครับ
เกตโก้
บ้านเลข
เดี๋ยวลืมอีก แล้วก็อายุเท่าไหร่อายุ
อายุ62ครับตอนนี้
โอ้โห62เกษียณแล้วสิ
62ย่างเข้า63
แล้วครับ
ชาวไร่ไม่เกษียณ
คุณสัมฤทธิ์ในอดีตนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมารู้จักกับน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ย
ครับ
ในอดีต นะครับ เป็นโรคอะไรประจำตัว
โรค ไปหาแพทย์แพทย์เขาบอกว่าเป็นโรคคลื่นหัวใจเดินช้าครับ
ไปหาแพทย์ที่ไหนครับ
แพทย์ที่โรงพยาบาลที่คลินิก
ที่คลินิก
คลินิกด้วย
ที่คลินิกด้วย
ทำไมไม่ไปบริการ30 บาทไอ้บัตรทองอะครับที่รักษาได้ทุกโรค
ผมไปที่โรงพยาบาล
ครับ
หมอเช็คทั้งหมดไม่เจอโรค เช็คทั้งหมดว่าในสภาพร่างกายของผมเนี่ยไม่มีอะไรแม้แต่ความดันก็ไม่ผิดปกติ
บอกปกติไม่เป็นอะไร
ครับ
แล้วคุณสัมฤทธิ์รู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ
ผมเข้าไปเช็คที่คลินิก
ครับ
คลินิกของแพทย์ ส่วนตัวเขา
ครับ
ผมบอกว่าเช็คให้หมด ทั้งในร่างกายนี่เช็คให้หมดเขาก็เช็คจนหมด เขาตอบผมว่าในร่างกายของคุณไม่มีอะไรมีอย่างเดียวคือคลื่นหัวใจเดินช้าครับ
ครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลพอ บอกผลการตรวจแล้วว่าไม่เป็นอะไร
ครับ
เขาก็ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ครับ
คุณสัมฤทธิ์ก็กลับมาบ้าน
แล้วพอทางคลินิกเขาเช็คเรียบร้อยแพทย์ใหญ่เหมือนกัน เขาก็พอเขารู้เขาก็ส่งตัวผมเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
โรงพยาบาลรับรักษาเอาผมไว้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกต่อนึง วันตั้งแต่นั้นล่ะถึงได้รู้ว่า
อ๋อครับ
ผมเนี่ยมีโรคประจำตัวคือคลื่นหัวใจเดินช้า
อ๋อต้องมาคลินิกถึงจะรู้ผลแต่ไปโรงพยาบาลไม่รู้ผล
ครับ ครับ ไม่รู้ครับ
เออดีเหมือนกัน ประเทศไทย นะครับคือโรงพยาบาลเนี่ยส่วนมากหมอใหญ่ๆเนี่ยมักจะไปเปิดคลินิกส่วนตัวเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
ที่ผมทราบเนี่ยไปเปิดคลินิกส่วนตัวคือหารับประทานส่วนตัวว่างั้นเถอะ
ครับครับ ครับ
นะครับบางทีก็เอายาจากโรงพยาบาลนั่นแหละ
เพราะเขาเป็นหมอใหญ่นะครับ
ก็เป็นหมอใหญ่
ผมตัดสินใจเข้าไปเช็คเลย
แล้วทำไงครับแล้วต่อที่พอไป ตรวจที่โรงพยาบาล
ไป
เขาให้เป็นผู้ป่วยประจำตัวของหมอคนนี้เป็นเจ้าของคลินิกเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ต่อที่ครับผมเล่าต่อ
ก็ผมไปตรวจอยู่นั่น ก็ตรวจมา2 เดือน3 เดือน
ครับ
มันก็ไม่ดีขึ้นมันก็อยู่เหมือนเดิม เขาก็ให้ยามากิน ไม่รู้ยาอะไรมั่งตัวยาอะไรมั่งที่หมอจัดมาให้
ครับ ครับ ครับ
แพทย์เขาจัดมาให้มันก็ไม่ดีขึ้น
ใช้เวลารักษานานไหมครับ
เป็นปีครับ
เป็นปี
ก็เป็นปีครับ แต่ผมป่วยมาก็ประมาณ
กี่ปีครับ
ก็เกือบ2 ปีเต็มนะครับ
2 ปี หลังจากทางโรงพยาบาล รักษาเยียวยาเราแล้วไม่ได้ผลเนี่ยไปกินยาอะไรต่อครับที่
ก็จริงใครว่า
ไปซื้อยาอะไรกินส่วนตัว
มันหลายอย่างครับที่ ลูกซื้อมากินขวดละ
ทดลองนั่นเลย
ครับ 2,000 2,000 กว่า
โอ้โห
1,400 1,700 ซื้อมากินตลอดขอให้เขาบอก
เป็นยา ประเภทอะไร
เป็นยาไอ้ประเภทไอ้ผลไม้ก็มีแล้วก็ไอ้อะไรจมูกข้าวอะไร
สมุนไพร เหรอ
ทุกมันหลายอย่าง จนกว่าได้มาพบไอ้น้ำมังคุดสกัดนี่ครับ
น้ำมังคุดสกัดของแซนสยาม
ครับของแสนสยามครับ
มาเจอที่ว่าลูกสาวลูกชายครับ
ลูกชายครับลูกชายเขา
คุณสัมฤทธิ์ในครอบครัวมีลูกกี่คนครับ
มีลูก5 คนครับ
โอ้ย5 คนเลย
ครับชาย4หญิง 1
ผู้ชาย 4ผู้หญิง1
ครับ
แล้วคนที่มาบอกนี่ผู้ชาย
ผู้ชายคนโตครับ
คนโตเลย
คนโตเลย
คนหัวปีเลย
ครับ
มาบอกครับแล้วไงเอาเล่าต่อ
แล้วก็ โทรมาถามผมบอกเอาพ่อลองเอา น้ำมังคุดไปทานดูไหม เขาบอกว่ามันดี
ไปดื่มดู เขาโฆษณาว่าดี
ผมก็ ครับผมก็บอกว่าถ้าเขาว่าดีก็เอามาลองดูลูกเขาก็จัดการมาให้ไม่รู้เขาเอามาจากใครผมก็ไม่รู้
เออ ครับครับ
ชื่อเขา เข้ามาให้ผมทาน
เราไม่รู้แล้วเข้ามาจากไหนเราก็แล้ว
ผมไม่รู้
คุณสัมฤทธิ์ถามว่ากินยังไงอะไรไงลูกมาอธิบายหมด
มาอธิบายหมดเขาถามมาหมดเขาบอก
นะครับ
มาหมดผมก็มาทานขวดที่แรก
มา
ก็ไม่มีอะไร
ยังเฉยๆอยู่
ดีขึ้นยังเฉยๆอยู่
ขวดที่สอง
พอขวดที่สองผมทานประมาณครึ่งขวด เอ๊ะตื่นเช้ามามันก็ไม่เมื่อย อยู่มา เอ๊ะ
มันไม่เมื่อยหมายความไงมันที่ไหน
มันที่หัวใจ
ที่หัวใจมัน
ไม่เมื่อยไม่วิงไม่เวียน
เต้นผิดปกติใช่ไหม
ครับผิดปกติ คือมันดีในร่างกายของเรา
ดีในร่างกาย
รู้สึกดีขึ้นมา
รู้สึกการ ระบบการเต้น นะ
ครับครับ
การขับเคลื่อนของหัวใจเนี่ยเป็นปกติเป็นปกติครับ
ครับ ครับครับ ผมก็ได้บอกกับลูกว่า เอ๊ะพอกินหมดครึ่งขวดขวดที่สองครึ่งขวดเนี่ย พ่อคงจะดีขึ้น พอดีใกล้จะหมดขวดที่สอง
ครับ
ลูกก็พาผมไปเอาที่
สถานีวิทยุที่
กับดีเจเลย
กับดีเจ
แล้วก็ดีเจเลย
ดีเจชื่ออะไร
ดีเจเปิ้ลผมรู้
ดีเจเป็นสถานีวิทยุอะไร
ในนาม
ชุมชน
อันนี้ผมยังไม่แน่ชัด
นะป่ะ ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กบิน
สถานีนี้อยู่ที่กบิน
อยู่ที่กบินบุรีครับ
FM
ครับ
เขาจัดรายการอยู่เลย
ครับครับ
เขาชื่อดีเจเปิ้ลนะ
ครับ
แล้วไงไปซื้อ
ผมก็เอามา ลังหนึ่ง
เพื่อจะมากินต่อเนื่อง
เอามากินต่อเนื่อง
ครับ
มากินต่อเนื่องผมก็ ที่กล่องนั้นเอาผมก็บอกต่อไปเขาก็มาเอา หมดผมก็มาเอาไปต่อทีละ ลังสองลังเอามาตลอดมา พอดีขึ้น พอกินไอ้หมดขวดที่สาม
ขวดที่สาม
เชื่อผมไหม ผมต้อง ลงกราบ ขวดน้ำมังคุดผมรอดตายจากน้ำมังคุดสกัด
อ่า
แซนสยาม
ก็เหมือนกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกับ
ครับ
น้ำเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์
เพราะ
มีนะศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อืม
ผมทานมาก็ไม่รู้กี่อย่างกี่อัน
ถ้ากิน ดื่มกินมันไม่รู้กี่อย่างแล้ว
ครับ
สารพัดยา
เป็นไอ
ไม่ดีขึ้นเลย
เป็นหนูทดลองยาเนี่ย
เป็นหนูทดลองยา
ครับ
ที่จริงโบราณเขาบอกว่าอย่าเอานะครับอย่าเอาร่างกายของเราเป็นเครื่องทดลองเด็ดขาดต้องให้แน่ใจซะก่อนนี่แสดงว่าโชคดีคุณสัมฤทธิ์เนี่ย
ไม่ทดลองมันก็ไม่รู้
เออ
อันน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยผมก็ทดลอง
อืม
ถ้าไม่ทดลองผมก็ไม่รู้ว่า มันดีหรือไม่ดี
ก็ใช่ไงก็ใช่เชื่อลูกไง
ก็ ถือว่าโชคผมดีผมได้มาเจอ
โชคดีอืม
น้ำมังคุดแซนสยาม
แซนสยามน้ำมังคุดเข้มข้นแซนสยาม
ครับ ครับ
เนี่ยเป็นมันเพราะว่ามันเป็นของแท้ดั้งเดิมต้นตำรับ ถ้าไปได้มังคุดทั่วๆไปผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าผมไม่เคยกินทั่วๆไปผมเคยกินของแซนสยาม นะครับ ช่วยบอก เรื่องบอกต่อๆไป บอกไปทั้งหมดโดยประมาณสักกี่คนเพื่อเป็นกุศลของคุณสัมฤทธิ์เอง
ผมบอกต่อไปก็ประมาณเกือบ20คนครับช่วงนี้
ครับเกือบ20 คน
ครับ
แล้วได้ข่าวไหมว่าเขามีสุขภาพดีขึ้นได้ข่าวไหม
ได้ข่าวครับ ส่วนน้อยที่ว่าไม่ดี
อืมอืม
ก็มีส่วนน้อย แต่ส่วนมากก็จะดีอีกคนหนึ่งที่ผมเนี่ยไปนำไปในสายงานของผมเนี่ย
ครับครับ
ก็เป็นเหมือนผมเนี่ยอีกคนหนึ่ง
นะ
ชุดสุดมากกว่าผมอีก
แล้วครับนายยังไงจะเชิญมาสัมภาษณ์หน่อยแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงแกเป็นยังไงดีขึ้นไหม
ครับ แต่ตอนนี้เขาก็ว่า
ตั้งแต่ดื่ม
มันดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยเขาบอก
ดีกว่าเดิม
ครับ
ที่กินน้ำมังคุดเนี่ยนะ
เพ ราะเขาป่วยมานานครับผม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เขายังรับประทานอยู่
ไอ คนที่ป่วยมานานๆนี้ต้องใช้เวลาหน่อย
ครับครับ
ต้องใช้เวลาหน่อย นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมากิน มากินน้ำคล้ายน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็ถ้ากราบไหว้เนี่ย
ครับครับ ผมก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วครับขนาดนี้
ถือว่าคุณสัมฤทธิ์เนี่ยมีอุปนิสัยผมขอชมว่าเป็นคนที่กตัญญู สิ่งใดก็ตามที่ทำให้นะ
ครับครับ
ทำให้ชีวิตใหม่หรือทำให้สุขภาพดีให้เราแข็งแรงเนี่ย
ต่อชีวิต
ต่อชีวิต
เรา เป็นชีวิตใหม่ขึ้นมา
เป็นชีวิตใหม่ขึ้นมา
อีก ครับครับ
<laughs> ครับอันนั้นเอางี้แล้วกันผมรบกวนเวลาของคุณสัมฤทธิ์พอสมควรแล้วคุณสัมฤทธิ์ช่วยบอกรายละเอียด ที่แฟนๆในรายการเพลงของผมเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาจะได้ เอาคำแนะนำของคุณสัมฤทธิ์เนี่ยไปซื้อ เพื่อเขาจะได้หายเจ็บป่วยทรมานคุณพ่อคุณแม่เขาส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย
ครับ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะครับเพื่อเป็นกุศลผลบุญ ที่จะ วกกลับมาช่วยคุณสัมฤทธิ์และครอบครัวคุณสัมฤทธิ์นะครับจะได้อยู่เย็นเป็นสุขช่วยกรุณาบอกชื่อนามสกุลที่บ้านเลขที่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ช่วยบอกหน่อย
ครับ ครับ
ชื่อนามสกุล
ผม นายสัมฤทธิ์เกียรติโก้อยู่บ้านเลขที่8หมู่11ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ 085 390 8980 ครับ ติดต่อได้จากผม นายสัมฤทธิ์เกียรติโก้ครับ
ได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดเวลาครับ
ครับท่านคือเป็นผู้หนึ่งนะครับที่เป็นประจักษ์พยาน ว่าน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยมันดี 100%
ครับ
นะครับ
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยบอกว่า 100% เกิน 100% ครับ
เมื่อทราบแล้วขอให้ รีบด่วน
ครับครับ
นะครับ
ถ้าผู้ที่มีโรคภัยประจำตัว อย่าช้านะครับให้รีบ ลองทานน้ำสยาม
น้ำมังคุดแซนสยามครับ
น้ำมังคุด แซนสยามครับ
ยิ่งดื่มเร็วเท่าไหร่นะครับชีวิตใหม่เราก็จะเริ่มได้ในเวลานั้นถ้าไอ้
ครับ
โรคบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ย แบบไว้ช้าไม่ดีอันตรายมากๆเลยนะครับขอสาธุเท่ากับคุณสัมฤทธิ์เนี่ยได้บุญกุศล
ครับครับ
อภิมหากุศลอย่างแรงกล้าเลยเพราะว่าเสียงที่เราคุยกันเนี่ยมันออกอากาศทั่วประเทศไทย
ครับครับ
คุณสัมฤทธิ์ก็เป็นหนึ่งในประเทศไทยที่มีบุญคุณ
ครับผม
นะครับ ต่อผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
สองเป็นบุญคุณนะครับกับกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาล งบประมาณเนี่ยเป็นแสนล้านนะครับสั่งยาต่างประเทศมาเนี่ย
ครับ
<laughs> เขาลดงบประมาณถ้าคุณสัมฤทธิ์นี่เป็นหนึ่งที่ช่วยชาติ
ครับ
ช่วยแผ่นดิน นะครับ เอาละครับขอขอบพระคุณมากขอให้คุณสัมฤทธิ์และทุกคนในครอบครัวคุณสัมฤทธิ์เจริญรุ่งเรืองนะครับท่านคิดอะไรสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับ